อ่ะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องของมอทนพี่น้อง วันนี้ อ่าจะได้เดินทางขึ้นป่า วันนี้เดินทางขึ้นป่ากับ มาหอยเป็นนี่เอาสิไปกันสองคน มาฮอดกะ เอาทางให้พี่น้องเอ้ย ไม้ก็หักกับทางอ่า มาหอยเป็นกำลังทางซอยอยู่
สบายดีสบายดีมาทางไห้ช่วยเดียวเด้อ นี่
เพราะว่าเป็นบักไฮทับทางพี่น้องเอ้ย เอาก็ไปไม่ได้ก็เลยทางซะเป็นก่อนนะ อ่ะ ซุมคอยสองคนกะ ทางทางกะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยพอลมรถนะเอากะยามังคำเอากะจะได้เดินทางต่อไปนี้ อ่ะเป็นเลิกอะไปพบเดี๋ยวอยู่บ้านพี่น้อง เอาเดินทางมาก็ครึ่งทางพี่น้องเอ้ย เอากะสิได้มีหมู่ไปต่ออีกบัดนี้ทบิดเฮาว่ามาลุยสองคนนะแต่มาพบทีมงานเขาไอ้ไก่เขาบ่เพชร กับบ่แม็กเพน เฮาก็เลยชวนซุมเพิ่นกลับคืนอีกบัดนี้ ซุมเพิ่นก็ตัดสินใจกลับคืนนำซุมเฮาบัดนี้
ไปไป
ไป นะ แสดงว่าเป็นโชคดีของเฮาอีกเทื่อนึง
อืมโชคดี
ที่เฮาได้ทีมงานตื้มสามคนพี่น้อง มาแต่บ้านสองคน
นี่นั่นเลยสบาย
แต่ฮอดป่าได้ห้าคน
นี่เพิ่มว่า
เออมีเพิ่ม
นี่หมู่เพิ่มโชคดีเหรอ
อ่ะนี่ก็ มาฮอดบอนพอดีพี่น้องเอ้ย
ตบตบมากตบตบเชื่อเตะมาเออมัน
ทีมงานเราแต่ละคนก็
เอ็ดกว่ามันจะเตะแต่เก้าอะไร
หลังจากมาฮอดกะ รุ่นกะยี่กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาก็เป็นกินง่าย เฮาก็ต้องพึ่งผู้มาก่อนแล้วนี่ซุมเพนได้ไปเลยเด้
นี่โน่นน่ะ
อืม
โน่นนี่นะ
อ๋อ
หนูหิน อ่า หนูกะสุกแล้วละ แม่นมันหนูหินนะ
อ่ะเมนูก็พอได้กินอุ่นท้องไปก่อนพี่น้อง หลังจากกินก็สิไปหาคบหากินต่ออีก
บ่มา
มากะบ่ฮ้อยแม่นกะ ตอนมากะบ่ฮ้อยเพิ่นแวะโซนคอยอยู่เฮิรนนะ เพิ่นก็ไปปะ เบ็ดปะมองสงสัยปะอยู่เตงค่อยแหละเพิ่นก็ลืมซ้ำ
ลืมลืมโอ้หมดแนวสิเว้าเดี๋ยวนี้ ลืมทั้งเบ็ดลืมทั้งมอง
แต่
เอามาแต่เยื่อเบ็ด เอามาแต่เขต
เหยื่อเบ็ดก็เป็นเขต สงสัยเฮาได้แกงเขตแหละแต่ก็เพิ่นมีเบ็ดสำรอง
อืม
ที่ไปทันผู้ เฮาก็สิผู้ก่อนพี่น้องเอ้ย
มี มองนี่แหละ
บ่หอยเพิ่นลืมเบ็ดแล้วนะแต่ดีเพิ่นมีเบ็ดสำรอง แล้วก็มีเซอร์เฮาก็สิได้ผู้ก่อนบัดนี้
เออ ถือว่ายังอันขอบรอบอยู่เนาะ
อ่า
ยังรอบขอบอยู่
ขอบรอบ ขอบรอบนะ
เราบ่ได้เอาอันนี้มานี่บ้า
คือโชว์
มื้ออื่นนี่มื้อนำเขามาใกล้แล้ว นี่ก็ยังได้มื้อนำเขามาใกล้ก็ไปจัก มือนี่ที่มือทำกับใกล้แหละ
เออมืออื่นจะมือแล้วมืออื่นจะ
ลืมทั้งมองลืมทั้งเบ็ดจำนี้
นี่เบ็ดก็ผู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบ็ดเอาไง สองสี่หกแปดเก้าหลางนะ บ่ห้อยเป็นกะ เป็นสิเอาเบ็ดที่เป็นผู้แล้วนะเบ็ดเสือก คือสิแมนเป็นสีหาผู้ไว้ตาม เงาไม้แหละพี่น้อง เบ็ดกะผู้แล้วล่ะกะสิได้ไปเสื้อเบ็ดพี่น้องเอ้ย ทีมงานเรากะเขาไอ้ไก่เขา บ่อเพชรเพิ่นกะเพชรไปหาลัดแรงนะ ส่วนคอยกับบ่หอยสิไปหาเสื้อเบ็ด
ประเภทวันนี้
วันนี้เราก็สิได้ไปเสื้อเบ็ดพี่น้อง เบ้าอัน บ่อแม็กเพิ่นกะ มาลัดแรงกะ เพิ่นกะลบมาแล้วนะ มันล่มพี่น้อง มันล่มมันมีเป็นตาเพิ่นกะเลยมาเสื้อเบ็ดทำ ซุ่มคอยแบบนี้นี่ ไว้สิลงเสิร์ฟวันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืมหูน้องฟ้าน้อง บรรยากาศยามค่ำมันนี่ก็หนาวพี่น้อง คันถ้าเอามองมานี่โอ้สงสัย มีจะลงไปเลยแล้วมันหนาว ตอนมาเซอร์นี่ก็โชคดีพี่น้องเอ้ย นี่
ปากกดตัวบักใหญ่ นี่
ได้เก็บปลากดถือมองเขานะ
บ่ชอน
มองนี่สงสัยมอง หนานะมองเขาบ่สอนเพิ่นเพราะว่าคอยมาสุดก่อนนะก็มองเพิ่นคาด
มองบ่ชอน
มันยุ่งแน่เพิ่นปลดไม่ได้เพิ่นก็เลยทิ่มมันสงสัยน้ำซัดมานี่นี่
ทิมเลยบ่ชอนคนเคียนน้ำเคียนปีงพร้อมนะ
อืม
<laughs> มองขาดทิมพร้อมนะ
ส่วน
นี่นะ
ทีมงานเขาบอกแกมันก็อยู่เทิงหันพี่น้อง
มานี่ก็ มีปลา
แสดงว่าแมลงนี่เฮากะสิบ่ได้กินแกงเขียดน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ได้ปรากฏตัวนึงละ
ดมแล้วดมอีก เน่า
แล้วพี่น้องเอ้ยยังแต่เบ็ดบ่ห้อยเพิ่น บ่แม็กเพิ่นกะเพิ่นไปลัดแรง ไปลัดแรงกับบรรยากาศมันล่มพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันล่มกะ เนื้อกะมันเยอะแยะแน่เพิ่นกะเลยมาเซอร์เบ็ดซอย แต่ทีมงานเราก็ยังอยู่สองคนไปรัดแรงกะ ยังไอ้ไก่กับ บ่าวเพชรเพิ่น ความหวังของเฮาก็มีแต่เบ็ดพี่น้องกลับไปหาลัดเสา เพราะว่าเหยื่อกลับเฮาก็มันนี่มี เฮาก็บ่ได้เก็บมานำทางเพราะว่าเหยื่อกลับนี่มีแต่บอนเดียวพี่น้องอยู่ด่านจันทน์นะ อ่ะอันนี้ก็ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเตอร์เซเบสก็ ได้ป่ะนาย
ที่เหลือไม่พักไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เชื่อไปเดียวกับแพง
ฮะ
ไปเดียวแพงทั้งเยอะ
มีกาตอนนี้นะ เลาะแคมทาง พระตรงนี้นะ
โอ้ก็เลาะ
ลูกโล
มาก่อนนี่เขาสาวมันสิกำลังขานี่เลาะแล้วบ่
โลแล้วหาไปเห็นไปเดียวกับแพง ทางเมืองเรือพระดัง
พระโห้ยพระนี่มันมันมีอันตู้เขาอันนี้ตู้กดตรอก
เอาว่านี่วะ
เขาเลาะแล้วนะ
นะเตงนะเลาะละ
เลาะแล้วมีหินบ่ถึงเลาะกินนี่ก็
อืมไม่
มาแล้วสาวก่อนนี่เถอะมาตั้งแต่ผู้ เห็นอยู่ตอนมันปรุงนะใหม่ๆนี่ก็ ทีมงานเขาไอ้แก้วเป็น เป็นกับมาหาย่องแคนส่วนบอลพักมันก็ อยู่เครือเดียวนี่พี่น้องอยู่เทิงนี่นะ หลังจากเฮามาตะเซอร์เบสก็
น้ำน่ะแห้งแล้วน้ำนะ
มากอะ
แห้งแล้ว
ทีมงานเขาบ่แก้วเป็นกะ
ทำอยู่
เป็นกะนอนอยู่นี่นะ
ลงทำแล้วเป็นลึงลงไป
ทีมงานเขาก็
เอาได้
เพิ่นว่าว่าสิมากินแรงกำเดียวนี่มื้อนี้
พอดีจะลมแถบนี่
กินแรงเขามีมาประกอบก็มีปลากดตัวนึงนะ
ได้แล้วเอามาเอาฮ้อนไปแบกเข้าไปฮะได้ซื้อมันนี่ครับ
มากะทีมงานไปกะเขาก็ยังไม่ทันสุกอยู่
อยู่นี่ เอาเงินไปนี่เฮ้ยทำเฮ้ย เสียมันจะ
อันประกอบโซนแรงเขาก็มีอยู่ปลากดตัวนึงมื้อนี้ ส่วนสุพลเด้
สามร้อยไป
สาน
สาร
ร้อยละ
กับยองกางเขน
ยองแคน
เป็นหลังเสียแท้
จะไปเจอปลาเห่ากัน
มีมีแมว
ถ้าก็มีปลาซึ่ง
นี่ป่าจอย
ได้
อืม
อันนี้ว่าปลากด
ผลิตยูทูบไลน์ไปซื้ออุปกรณ์มาขายอยู่
ป่าจอยตัวบางใหญ่นึง
ทีมงานเพิ่นก็หลายคนได้จักคนทีมงานสุเจ้านะ
เจ็ดคน
อ่า
สิปาดโถเดียวแล้วบัด
หาไปหามัน
มื้อแรงนี้เฮาก็สิได้มาโฮมแรง
งาน
ความแรง
อืม
งาน
แต่สุเพิ่นก็ ข้าวก็สุกแล้วเนาะ
ไปเลยบีไตแต่
ยังต้องเฮ็ดกิน นี่ เฮาก็มีมะฮุ่งแน่มื้อนี้
มันหาก็มาได้
พ่อแล้วประสานนี่นะไม่เอาอีก
ทีมงานเฮาก็ยังอยู่ผู้หนึงยังบ่าวเพชรเพิ่น
ขวดอยู่นี่แล้วได้
หม้อแกงก็ฟดแล้วเนาะ
โล
โลผักโลผักตะเป้
โลพัก
อืม
ชักปุ๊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 กหนึ่งเพิ่มเยโห
จะมีมะฮุ่งแน่
เหี่ยวก็เหี่ยววันทำบ่เผ็ด
ทีมงานเฮาบ่เพชรเป็นก็มาเลย อ๋อเพชรมาหลังได้เป็นไหนคำเลย ได้ปะ
บ่นะ
ไม่ได้ เอากินแรงพี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เห็นพี่เลย
กินแรงของเขาพี่
กินอยู่พี่ป่ะ
อ่า เขาก็หนึ่งสองโหดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเขาหลายคนนะ
โลนึงเลย เอากับมันหนึ่งข่าวนี้ด้วย
ทีมงานโล่มกับโลนึงโลด มาแต่บ้านนะสองคน มาเขาก็ข้างได้อีกตืมอีกสามคน พอทอยามกินข้าวแรงได้ตืมอีกโลนึงบาทนี่
เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า
มือนี่เพิ่มมาอีก เจ้าเพิ่งครับเคยเห็นนี่
ตาม ตัวนั้นก็แซ่บ เขาเคยยังตำเส้นมดแดงยังเคย
โอ้
เคยบ่
พวกนี้
เออแซ่บได้
โอ้
มะนาวก็มี
เจ้าเพิ่งมาเพิ่ง ชมจะได้เพิ่ง
โดดนี้ก็มดอยู่หรือว่าโดดนี้
จืดแจก
เอ็ดนั่นนี่ได้ เจอสิบโลไหม
โอ้ยังมีปลาถุงอยู่เนาะ ใช่ โอ้จานเดือจิ้มนะ
สิบห้าเธอละ
แต่เงินแสน ซอยแล้วก็ปักเอา
หรือหรือว่าต้มกิน
เล่นเล่นต้มกินอยู่นะ
ต้มกินจะของเธอละ
ของเถื่อเลยเนาะเฮา เลย เอาถือว่าได้กิน เขาวันหนึ่งมื้อนี้ ถือว่าเป็นความโชคดีที่มาเจอในพานปลาซิว
เสียบเฮ้ยแต่บุงอยู่ป่า
ตักมืดบ่
แล้ว
จุ่มเพื่ออี
อาหารกับพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเอ้ย มีแกงป่าตำบักหุ่ง มากินข้าวแรงกำเดียวบาทนี่
เอาผักเลยผักสลัด
แกงน้ำกันนะนะบงกะถือมาตะเฮิน
เขาก็ได้มีได้พัก
เอามาพี่น้องลงมือวันนี้ แซ่บๆหลายคน
โอ้มงนี้มีมีเพื่ออยู่เนาะ
แล้ว
ป่องคือกวางย้ำมาพี่ก็
โอ้ยอ่าอันนี้แก้ว
แซ่บบ่ไหมครับ
แล้วก็ก็จำตอนนี้บุ้งเออคือจำแก้ว
กินข้าวปลานี่แซ่บอยู่แล้วเนาะ หนึ่งก็หิวแน่ เอาบ่แซ่บก็เว้าแซ่บนั่นเลย ระดับเจซอนเห็นเลยเจ้าน้อยเพิ่นบอกว่าหยิบเศร้าได้บ่
นาเบี้ยเธอได้
อืม ต้องบอกว่าแซ่บเห็นได้จ้ะ ฝืนใจเบาแล้ว
มัดมือชก
เออ ทางแซ่บแซ่บ แก้วแม่เท่าก็แซ่บได้เนี่ย
น้องกินเป็นได้บ่ไก่อะ
อืม รสทำเป็นแล้วเออ
ถามว่าบ่แซ่บนี่เทื่อหน้าคือบ่ได้กิน
อืมคนตำก็งาม
อืม
ตำหุ่งก็
อืมตำหงก็แซ่บ
ยี่เคยกินตำหุ่งแซ่บเยอะๆจังเลย
เมื่อเฮือนได้อยี่ดอกเงินจะกีบจังเลย
อื้อหือ
จงไปเพื่อบงกัน มันมีข้าวแล้วจง
เด้อ
แล้วเราบอกคุณ
ข้าวกับข้าวซายุโหดนะ
กินแล้วได้พี่น้องไอ้บ้าน ไปโคมเพื่อโคมมันแล้วมืดละเด้ มาเด้อทุกคนกินข้าว
โอ้ยผู้สาวบัมหาละ
เด้อแป้งแซ่บบ่แซ่บ ตำหุ่ง
พัดนึงแล้วบอก
ส่งข่อยก็อิ่มละโอ้
อิ่มแล้วบ่
ยังบ่ห้อยสแป้งแล้วก็สาวสอน
มือเยอะ
ว่า
แล้วก็วีเพิ่น
ตอนทันละเมิด
อ้อแซ่บบ่บ่ห้อย
ลงน้ำ
ยังได้อิ่มกินซาเด้
แซ่บ ยัง กินมือดีกว่า ตอนมดก่อนยังอิ่ม
กินไปยัง
หลายๆคนอยู่เมื่อกี้เนาะ
กินช้ากูเลย
สุมเฮาก็ กินข้าวอิ่มก็พอเดี๋ยวนั่งพิงไผจักนิดจักหน่อยก็สิได้พอเดี๋ยวมื้อบัดนี้ก็เออ ส่วนทีมงานเขา นายพรานปลาซิวเพิ่นก็สิได้พาเดี๋ยวนอน เฮาก็สิพาเดี๋ยวมื้อบอนบัดนี้ ข่อยก็มาฮอดบอนแล้วบัดนี้ มาการป่าเลาะมาก็บ่หอย
อืม
ทีมงานเนาะก็ บ่เพชรบ่ก็บ่แม็กนี่ก็เฮานอนละนอนแตะหัวแรงแท้
บ่ได้ฉันนี่นอนได้
ยังนอนบ่
เอามาแอนเดี๋ยวแล้ว
ส่วนไอ้ไก่เพิ่นก็
มาปัน
ไปนอนเป ข่อยกับบ่หอยก็สิได้นอนเต็นท์คือเดียวบัดนี้
บ่โทษนะ
นี่ไอ้ไก่เป็นถือตุ้มกุ้งมา
มองนี่ก็มอง
ข่อยก็สิไปเสื้อไว้ก่อน มื้อเช้าพอมีอันยามอันเยี่ยมนะ
แกถือได้นอนอุ่นแล้ว